บางทีมันก็ อันนี้ข้าวหลามเนาะข้าวหลามนี่ เขาเอามาขาย ซื้อเขาหน่อย แต่ว่าความรู้สึกมันก็ ผมก็แหกๆมาอย่างนี้นะฟินๆดีนะเดี๋ยวขอกินแป๊บนึง ทานได้เลยครับทานได้เลย อันนี้ปลานิลไข่ ล้าปลานิลไข่ล้าทอดนะครับ คือปลานิลไข่มาทำปลาร้านั่นแหละนะ อันนี้ เรียกว่า
น้ำพริก
น้ำพริกอะไร
ปลาทู
น้ำพริกปลาทูนะครับปลาทูจริงๆด้วย2ตัว เดี๋ยวชมคำแรกนะครับอันนี้จะไม่เห็นหน้าพรีเซนเตอร์ครับ ไหนลองเบิ้ง ป๊าบโอ้ย
นี่
ป๊าบไปแล้วไม่โดนไม่โดน โอ้โห มีจ้ำด้วยพี่น้องมีจ้ำปึ๊บด้วยโอ้โห ถ้าต้องการเปรี้ยวนะครับก็ใส่มะม่วงหาวไปเลย1 เม็ด